วันเวลานี้ผ่านไปเร็วเหลือเกินนะคะทุกคน แป๊บเดียวก็หมดวันแล้วค่ะทุกคน โลกมันหมุนเร็ว เวลาก็หมุนเร็ว แต่ต่อให้เวลาหมุนเร็วแค่ไหนเนี่ย ในแต่ละวันเราก็ยังคงทำคลิปเหมือนเดิม ทำ ทำเหมือนเดิมแล้วก็ทำไปเรื่อยๆ เพราะมันคือรายได้ของพวกเราไงทุกคน อืม มาราธอนได้ไหม ได้ ทดลองมาแล้ว สามสิบ คลิปต่อวัน ผลลัพธ์ที่ได้ ก็เหรียญก็ขยับ ก็ไหลตามปกติ แต่มันจะสวนทางกับยอดวิวนะ มันก็ขึ้นอยู่ที่ระบบ เอ ไอ อะนะ พูดถึง เป้าหมายที่ชัดเจน วางแผนที่ชัดเจน ลองแล้ว ก็มาดูว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไง ถ้าผลลัพธ์มันโอเค ก็ไปต่อพัฒนาต่อ แต่ถ้าผลลัพธ์แล้ว เรายังไม่พอใจในสิ่งที่เราลงมือทำ ก็ต้องหาวิธีการใหม่ๆ ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอวิธีการที่มันทำให้เราโอเคกับยอดวิว กับเหรียญที่มันขึ้น นะ นี่ว่าทักทายเห็นไหม วันวันหนึ่งหมดไปละ วันนี้เพิ่งลงไปได้สิบกว่าคลิปเองค่ะ วันนี้ก็ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบสองนาทีขณะที่อัดนี้อยู่ ก็มาทักทายกับทุกคนนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงขอเวลาไปทำคลิปสั้นรีวก่อนนะคะ ทุกคนแล้วเจอกันค่ะ สู้ๆนะคะ